เช้าวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ หนาวมาก ดูผม โอ้ หนาวมาก อากาศ ดูผมสิ ไม่ได้ เฮ้ย แมว หนาว หิว อืม น่ารัก อ๋อ sorry.
This is our dress. <laughs>
Nice.
If you switch it off, it's still warm inside. So it's very different from.
Yeah, let's go for breakfast.
Yes. <laughs>
<laughs> ได้เวลาอาหารเช้านะครับทุกคน
ช่องก็ทำแบบ แนะนำที่ท่องเที่ยวแบบ สไตล์ country พื้นเมืองแล้วก็อาหารรีวิว
อืม มาพร้อมพี่ป๊อบแกลอรี่บาบานะครับ อ่า มาเที่ยวกับพี่ป๊อบแกลอรี่บาบานะครับ Do you sing Thai song?
No.
Uh, Can you sing? จะมีใครใครรัก
จะมีใครใครรัก
คนหน้าตาอย่างฉัน
คนในยาตาชัง
ว้าว พี่ป๊อบแกลอรี่บาบา พี่ป๊อป พี่ป๊อปเหนื่อยไหม
ไม่ไหน
ใช่ เอ้า ถึงแล้ว โคไซลิก ไปหมุนลิกๆระวังนะ โตเริ่มกลัว วินดี อ๋อเราเดินไป ตามทางเพื่อไป ชมวิว ที่สูงสูง ที่Kaindy Lake นะคะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่า มันจะแบบ ต้องเดิน hiking น้ำเย็นมาก
สวยจัง
อืม
มีหิมะด้วย
หิมะยังเหลืออยู่ ดูดิ โอ้โห เล็ดๆไปไม่ได้ ไม่ โอ้ เล็ดๆโอ้ได้แล้วได้แล้ว I got it yeah พอจะขึ้นมาได้บนยอดนี้ เกือบตาย เหนื่อย ลมเย็นมาก ที่เสียงลมไหม ลมดีมาก
Two person.
Nu, dar e de căcat și a meu e negru complet.
อ๋อเธอปิดเมสแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
เราเดินมาจากไหนคะ อยู่บ้านดีๆไม่ชอบใช่ไหม เดินไปบนเขาลูกนู้นเลย
ใช้ให้ออกกำลังกายที่บ้านนี้ไม่ออกเลยนะ
ไม่ค่ะ ก็ก็ยังคงเดินไปกับพี่ป๊อบแกลเลอรี่บาบา จะมีใครใครรักคุณหน้าตาอย่าง ฉัน
Okay guys, let me tell you about the history of the Kaindy Lake. It's relatively young lake actually.
นี่
It's about a century ago in
ที่เดิน นี่คือน้ำพริกอ่องด้วยนะจ๊ะ ต้องมาไกลแต่ว่าน้ำพริกหนุ่มก็มี มีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะ ไปสิ โอ้โห เกรงเกรง อันนี้จะเป็นซุป เป็นซุปแล้วก็มีเหมือนเนื้อปลาด้วย เหมือนเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้ออะไรเนี่ย เออ ใช่ ส้วมเก๋มาก หม้อต้มน้ำแบบรัสเซีย อยู่ที่ Black Canyon ใส่ไม้ไว้ข้างบน รสชาติจะมีความพิเศษมาก ถึงแล้ว Yeah, goodbye everyone.
Yes, yes.
Goodbye. See you. Nice to meet you.
You guys have bags at the back?
Yeah, one bag. Thank you, Asas.
You guys, thank you.
Nice to meet you.
It was nice.
Yeah.
Take care, okay?
Yeah, yeah, yeah.
โอเค
You're really nice.
Maybe I will visit Thailand one day.
Yeah, yeah.
<laughs>
Welcome.
Bye.
Bye. Thank you.
Bye.